อู้อันนี้เขาอหย่างนี้ this one อ่า potato potato farm นี่ potato farm มันเป็นแบบว่าสวนสวนอัน สวนยังก่อนล่ะ สวนมัน มันแก้วไหมจ้ะมันฝรั่งไหมสวนมันฝรั่งมันมันแก้ว สวนมันฝรั่งข้างๆอ่ะ กลับโรงแรมแล้วจ้าเมียแล้วหมดมือแล้วนี่สี่โมงแลงล่ะ ออกมาออกมาจากบ้านสิบโมงครึ่งกลับเข้าห้องโรงแรมสี่โมงสี่โมงแลง
Oh, they set this thing on fire.
โอ้ยลูก yeah
I said they would be a good fire, didn't I?
อืม
Good bonfire.
yeah แล้วตอบคอมเมนต์แฟนคลับก่อน แฟนคลับถามว่า ยายขอถามหน่อยยายชมพูว่า ถ้าไผเข้ามาทำงานไม่ถูกต้องสิเฮ็ดจังไดจังสิปลอดภัย ขอคำตอบแน่ เอาไปไว้ก่อนส่วนมากค่ะ เป็นออสเตรเลียประเทศอื่นยายผู้บ่ฮู้แต่ว่าเพราะว่ายายผู้อยู่ออสเตรเลียไงถ้าเป็นออสเตรเลียนี่ ถ้าบ่เฮ็ดบ่ถูกต้องเพิ่นบ่ให้เข้าเด้มันเข้ายากเด้จ้าคันลักลอบเข้ามาคันลักลอบเข้ามาแบบบ่ถูกต้องสิมันเข้ายาก มันส่วนหน่อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่สิผ่านมาได้ แล้วท่านคนเฮ็ดวีซ่าท่องเที่ยวมาเที่ยวสามเดือนแล้วมาไล่เฮ็ดงานคันมาลักเฮ็ดงานออสเตรเลีย มานี่คันเพิ่นจับได้เพิ่นก็ส่งกลับจ้ะเพิ่นก็ส่งกลับบ้านเกิดเมืองนอนพุ่นล่ะ อืม แต่ว่าส่วนมากมันเข้ามายากจ้ะเข้ามายากที่เข้ามาเฮ็ดงานผิดกฎหมายอ่ะ เพราะว่าเขาเข้มงวด เขาเข้มงวดมาก ทางที่ดีเฮ็ดให้มันถูกกฎหมายดีกว่าเด้อจ้ะเด้อ ถ้าบ่ถูกกฎหมายถ้าเข้ามาได้แล้ว มาเฮ็ดงาน เขาก็จับได้อีก เขาส่งกลับอย่างเดียวจ้า เด้อจ้าเด้อ การที่มาเฮ็ดงานออสเตรเลียนี่มันต้องมี มันต้องมีผ่านแบบพวกนี่มาเฮ็ดกับพวกนี่ก็นายหน้าบ่มาผ่านนายหน้าบ่หรือมีเฮ็ดหนังสือหนังสือเฮ็ดงานน่ะมันต้องมีหนังสือเฮ็ดงาน